cybertice สวัสดีครับ ในวันนี้ทางเราจะมาสอนการใช้งานเซ็นเซอร์ตรวจจับวัตถุผู้บุกรุกแบบอินฟราเรดระยะไกล ABO 20 เมตร Active Infrared Beam Sensor Detect นะครับ โอเคครับ เราเริ่มต้นกันเลย เริ่มต้นเลยนะครับ ผู้ใช้งานจะสังเกตเห็นได้ว่า ทางเราทำการเชื่อมต่อหน้า contact นะฮะหน้า contact ของตัวรีเลย์เอาไว้ในฝั่งของ NO นะครับ โดยอ้างอิงมาจากตัวรูปภาพการเชื่อมต่อวงจรเมื่อตอนต้นวิดีโอนั่นเองนะครับ โดยในส่วนนี้ในส่วนของ NO นะครับ เดี๋ยวทางเราทำการจ่ายไฟเพื่อเห็นภาพชัดเจนเลยก็แล้วกันนะครับหลังจากที่ทำการจ่ายไฟไปแล้ว จะมีเสียงจาก buzzer ดังขึ้นหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับจะมีไฟสถานะของตัวเซ็นเซอร์ทั้งสองติดขึ้นมาด้วย เดี๋ยวทางเราจะทำการนะฮะจะทำการใช้มือบังระยะตรวจจับนะบังสัญญาณอินฟราเรดของทั้งสองตัวนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าหลังจากที่ทางเราทำการใช้มือนะครับบังตัดผ่านตัวอินฟราเรดของเซ็นเซอร์ทั้งสองตัวนี้แล้ว ตัว buzzer จะทำงานติดขึ้นมานั่นเองนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นในกรณีที่ผู้ใช้งานเชื่อมต่อในฝั่งของ NC นะครับ ถ้าไม่มีวัตถุมาขวางกั้น ไม่มีการตัดผ่านเมื่อสักครู่ ตัว buzzer จะทำงานขึ้นมาทันทีเลยนะครับ แต่ว่าถ้าหากว่ามีวัตถุหรืออะไรก็ตามนะครับมาบังตัวสัญญาณอินฟราเรดของเซ็นเซอร์ทั้งสองตัวนี้ buzzer ก็จะหยุดทำงานนั่นเองนะครับ หลักการจะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้cybertice ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ